ประหยัดไปทันทีนะครับกับรถตู้หรูคันนี้เข้าใหม่นะฮะนี่คือรุ่นยอดนิยมด้วยถึง 2 ล้านบาทเลยเพื่อนๆท่านไหนนะครับกำลังมองหารถตู้หรูเอาไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยแบรนด์เจ้าตลาดกับ Toyota Alphard นะฮะรุ่นท็อปออปชั่นเต็มปี 2022 สีดำทั้งคันครับเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะฮะสำหรับคันนี้นะครับฝากระโปรงด้านหน้ากระจังด้านหน้าสภาพสวยๆแบบนี้นะตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม แล้วก็โลโก้ Toyota Alphard นะฮะแล้วก็มีชุดแต่ง Modellista ทั้งคันเลยนะไฟหน้าของเขานะเป็น Dual Projector Lens LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกนี่สวยๆเลยนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะสามารถ service กับโตต้าที่ไหนก็ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร นุ่มนวลฮะอัตราการเร่งดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันครับใครที่สนใจคันนี้นะครับบอกเลยว่าแบรนด์โตต้านะคุ้มค่าราคาไม่ตกด้วย สนใจอย่ารอช้าครับรีบจับรีบจองนะครับและที่สำคัญด้านข้างไม่มีริ้วรอย กระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้า มือจับประตูมีระบบ Keyless Go และประตูด้านข้างเนี่ยเป็นบานสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้เลย ใช้งานง่ายมากครับแล้วก็ราคาดีมากด้วย สภาพด้านท้ายนะครับหรูมากๆเลยนะฮะไฟท้าย LED ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมมีสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ 3 และก็คันนี้มีการติดฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มกรองแสงจากเบาฟุ้งรุ่นท็อปเลยนะราคาประมาณ 3-4 หมื่นบาทเลยครับชายกันชนด้านท้ายเป็นชุดแต่ง Modellista แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ใช้งาน น้องครับ เดี๋ยวไปประชุมกับพี่ตั้มหน่อยแม่มาเป็นสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังกับ Toyota Alphard คันนี้หรูหราน่าใช้งานมากๆกับราคาที่ย่อมเยามากๆด้วยนะ และก็ออปชั่นทันสมัยครับ ก็จะมีsunroof option นะฮะไฟ ambient light แอร์ปรับอากาศ nanoe รวมถึงมีทีวีเพดานด้วย เวลาเดินทางไกลต้องการดูทีวีดูหนังฟังเพลง อันนี้ตอบโจทย์แน่นอน และก็เบาะที่นั่งแถว 2 เป็นแบบ VIP seat นะฮะหมอนรองศีรษะเป็นแบบมิกกี้เมาส์แบบนี้ สามารถปรับตั้งค่าได้เอนหลังก็ได้แบบนี้ด้วยนะ เดินทางไกลต้องการนอนสักงีบหนึ่งโอ้สบายจังเลยนะคันนี้นะครับสนใจอย่ารอช้าสภาพสวยๆ ราคาดีมากๆครับ ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 1,999,000 บาทเท่านั้นครับถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ ONE2auto ได้เลยที่เบอร์โทร 061-674-5885 แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับรถทุกคันของเรานะครับมี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยONE2auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ